นึกว่าจบไปแล้วครับเรื่องราวของคุณเจนนิเฟอร์คิมแหมที่ไหนได้นะครับยังมีมาอีกครับต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยวิ่งสู้ฟัดจริงๆครับไปสั่งสอนนะครับไปตบเรียงตัวสามนิ้วสามกีบไม่พอนะครับยังสั่งฟ้องนะครับพวกที่คิดว่าสงสัยจะยังไงก็คงจะสั่งสอนไม่ได้นะครับต้องให้มาชดใช้ด้วยเงินด้วยทองที่สำคัญครับสิ่งที่เธอทำนั้นเธอไม่ได้ทำอย่างโดดเดี่ยวครับมีคนเห็นด้วยกับเธอเยอะแยะโดยเฉพาะมีดาราครับลุกขึ้นมาสนับสนุนสิ่งที่เธอทำอยู่ด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเวทินชาติกุลครับ Tell to Walk Talk to Way ครับท่านผู้ชมเรื่องราวของคุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยผมคิดว่าแหมน่าจะส่างซาไปแล้วนะครับแต่ที่ไหนได้ครับท่านผู้ชมกลับกลายเป็นประเด็นนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยยังมีชื่อเธอนะครับอยู่ใน New Feed ของโซเชียลมีเดียกัน เยอะแยะตะแปะไก่ไปหมดเลยครับก็มีตั้งแต่เรื่องที่จะพูดว่าไงดีครับเป็นพวกที่ออกมาหนุนม็อบนะครับหนุนปลดแอกแล้วทำตัวเป็นผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินนะฮะออกมาบอกว่ารับไม่ได้กับคำด่าคำหยาบคายของคุณเจนนิเฟอร์คิม ที่เอานะครับเรียกว่าสวนกลับบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดที่เข้าไปคอมเมนต์เธอเนี่ยจนหงายเก๋งกันไปนะฮะมีออกมาบอกว่าโอ้ยรับไม่ได้หยาบคายคนที่ใช้ภาษาหยาบหยาบคายๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่แสดงให้เห็นว่าจิตใจของตนเองนั้นเนี่ยก็ทำนองว่าจะด่าคุณเจนนิเฟอร์นั่นแหละครับนะคุณคิมนั่นแหละแต่ก็เลยโดนชาวบ้านก็สวนกลับว่าอ้าวนะครับแล้วถ้าคุณเจนนิเฟอร์คิมพูดหยาบแล้วที่คุณคำผกาพูดนั่นคืออะไรครับอันนี้หงายนะฮะหงายเพราะว่าดูแล้วนะครับถ้าเทียบนะครับวัดเอาเฉพาะความหยาบคายนะครับนะฮะคุณคำผกานั้นเนี่ยทะลุนะครับกว่าคุณเจนนิเฟอร์คิมไปเยอะหรือไม่ต้องคุณคำผกาหรอกครับนะฮะขนาดน้องรุ้งปนัสยานะครับนะฮะคนดังของ บี บี ซี เนี่ยนะฮะก็เคยแจกกล้วยให้กับท่านประธานสภาชวนมาแล้วอ้าวทำไมที่คุณคิมนะครับออกมาแจกเหมือนกันเนี่ยทำไมรับไม่ได้แต่ทำไมตอนรุ้งเนี่ยแหม มีถึงกับขั้นบอกว่านะครับมีนักวิชาการนะครับนิธิเอี่ยวศรีวงศ์ถึงก็ออกมาพูดเลยทีเดียวว่ายิ่งหยาบแสดงว่าภาษาที่ใช้นั้นเนี่ยเป็นการใช้กับคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมนั่นเลยครับออกมาแก้ต่างออกมาแก้ตัวให้เด็กกันอย่างนั้นเลยทีเดียวนั่นนี่ระดับปรมาจารย์ทางวิชาการนะครับพอไปเชียร์ม็อบเข้าป่าเข้าดงไปกับสามกีบเนี่ยก็ไปเหลวเป๋วกันไปหมดอ้าวนั่นคือเรื่องของคุณเจนนิเฟอร์คิมครับซึ่งก็ ไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้นนะครับนะยังเป็นประเด็นเพราะว่าสำหรับคนที่คุณเจนนิเฟอร์คิมดูแล้วมอง แล้วประเมินแล้วคิดว่า พวกนี้คงเหลือขอนะครับก็เลยสั่งให้มีนะครับการดำเนินการตัดสินใจให้มีการดำเนินการฟ้องครับนะ โดยได้มอบหนังสือนะครับให้ตัวแทนเนี่ยเข้ายื่นฟ้องนะครับปอทแจ้งความเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดที่คอมเมนต์หยาบๆคายๆนะครับเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยสูงสุดก็หนึ่งล้านบาทเห็นว่านะครับเนื่องจากว่าแหมประเด็นของคุณเจนนิเฟอร์นั้นเนี่ยมันเป็นที่โจทย์ขานกันเหลือเกินก็เลยมีคนเข้าไปเม้นเยอะคนเข้าไปเม้นเยอะเนี่ยเห็นว่าคนที่ได้รับเกียรตินะครับให้โดนคดีเนี่ยจากคุณคิมนะครับจากคุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยเห็นว่ามีถึงเก้าสิบคนอ้าวมีใครกันบ้างนะครับคุณเจนนิเฟอร์คิมบอกว่านะครับเตรียมเงินไว้มารอกราบเท้าเธอได้เลยนี่ มีใครบ้างนะครับท่านผู้ชมก็ไปดูที่เพจนะครับผู้ที่รับเป็นเจ้าภาพนะครับจัดให้คุณเจนนิเฟอร์นะครับก็คือเพจภาคีประชาชนปกป้องสถาบันโพสต์รูปภาพตัวแทนที่ถือหนังสือมอบอำนาจของเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยเข้าแจ้งความนะครับแล้วก็ได้ให้คอมเมนต์นะครับได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่า ในส่วนของคอมเมนต์ที่ใช้ถ้อยคำหยาบคายที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ได้ฟ้อง ไม่ได้ดำเนินการใครที่รู้ตัวควรจะขอบคุณ คุณเจนนิเฟอร์ด้วยที่ยื่นฟ้องนะครับจำนวนหนึ่งทักแชทมาด่าหยาบคายด่าด้วยอารมณ์ล้วนๆโดยข้อความนั้นไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่โพสต์เลย ไม่ใช่เหตุผลที่จะมาด่า เจนนิเฟอร์คิมแบบหยาบคายเพราะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเธอส่วนเรื่องกราบเท้าที่เจนนิเฟอร์คิมเคยโพสต์ไว้อันนั้นต้องดูไปเป็นเคสเคสว่าจะสำนึกไหมในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาทำและเอกสารที่คัดมาจากหลายหลายร้อยนะครับวันนี้นำมาเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีส่วนที่เหลือเดี๋ยวดำเนินการต่อใน วันหลังส่วนมีคนไปถามนะครับว่าแล้วจะดำเนินคดีกันถึงขั้นไหนเพจภาคีก็บอกว่าก็ต้องดูเป็นรายบุคคลในวันที่ได้รับหมายนะครับใครได้รับแบบไหน ก็ ก็แบบนั้นแหละครับนะและข้อหาทั้งหมดนะครับจะเป็นข้อหา หมิ่นประมาททั้งหมดมีการเรียกร้องค่าเสียหายสูงสุดในหนึ่งล้านบาทนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ฟ้องอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดฟ้องเพราะเข้ามาด่าโดยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่โพสต์คือไม่ได้เข้ามาเถียงไม่ได้เข้ามาโต้ไม่ได้เข้ามาวิจารณ์เอามาด่าอย่างเดียวนะครับมา ส่วนหนึ่งก่อน ยังมีมาอีกแล้วก็ข้อหาทั้งหมดเป็นข้อหาด้วยหมิ่นประมาทอ่ะทีนี้ก็อาจจะถามว่าแล้วก็ ข้อหาเรื่องหมิ่นเบื้องสูงล่ะลอยตัวปล่อยไปเหรอไม่ครับเดี๋ยวเอาไว้แยกฟ้องอีกกรณีหนึ่งวันนี้เนี่ยเอาเฉพาะที่เกี่ยวกับการหมิ่นประมาทเจนนิเฟอร์คิมก่อนเท่านั้นครับส่วนข้อหาหมิ่นเบื้องสูงนั้นเนี่ยนะฮะจะว่ากันไปอีกกรณีหนึ่งและสุดท้ายก็คือจะมากราบไหม นะครับจะมากราบงามๆไหม ก็แล้วแต่ต้องดูไปเป็นเคสเคสนี่นอกนั้นนะครับท่านผู้ชมปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกับคุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยต้องถือว่าเป็น game changer นะครับเป็นจุดเปลี่ยนเป็นตัวเปลี่ยนเกมเนี่ยอย่างแท้จริงครับเพราะอะไรครับท่านผู้ชมไอ้นี่แหละครับที่ผมจะพูดก็คือว่า ดาราหลายคน เมื่อเห็นคุณเจนนิเฟอร์นะครับไปดูในคลิปก่อนของผมได้ยืนหยัดยืนทนง อย่างท้าทายนะครับไม่ได้กลัวกระแสของการถูกบูลลี่ โดยพวกเกรียนคีย์บอร์ดโดยพวก สาวกสามนิ้วสามกีบเลยทำให้ดาราอีกหลายคนครับหรือว่า คนที่อยู่ในวงการบันเทิงอีกหลายคนนั้นเนี่ยได้ออกมาแสดงจุดยืนในการที่จะสนับสนุนในสิ่งที่เธอทำซึ่งไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่เราจะได้เห็นดาราออกมาแสดงจุดยืนของตนเองกันในการที่จะสนับสนุนกรณีแบบที่เกิดขึ้นกับคุณเจนนิเฟอร์เนี่ย นะอ้าวมีใครกันบ้างนะครับเขาบอกว่ามีคุณสถาพรนาควิไลโรจน์นะครับเป็นผู้จัดละครเคยเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความนะครับพร้อมกับรูปที่มีพื้นหลังเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็บอกว่ามีบางคนบอกว่าการที่เรารักในหลวงรเก้าเพราะเราถูกโปรพาแกนดาคือคิดว่าเราโง่เขลาเบาปัญญาขนาดแยกแยะไม่ออกเลยว่า อะไรคือทำจริงอะไรคือสร้างภาพผลงานที่ท่านทำเอาไว้นั้นมีให้เห็นได้ทั่วไป ต่างชาติยังยอมรับ แต่มีแค่คนจำพวกเดียวและ พวกนี้แหละที่ไม่ยอมรับ พวกนี้จะหาความสุขในชีวิตตัวเองไม่ได้ชีวิตคิดลบๆความคิดก็เลยออกมา คิดลบๆนะครับพวกเราเชื่อโปรพาแกนดาแต่พวกตัวเองเชื่อข่าวลือใน ทวิตเตอร์ นะครับ <laughs> แล้วก็มีการโพสต์ภาพคู่ ของตัวเองกับคุณเจนนิเฟอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีการเขียนอีกนะครับว่าจองเพลงประกอบละครเรื่องหน้าต่ออีกเพลงนะจ๊ะนี่ งานเข้าด้วยนะครับงานเข้าในที่นี้คือ ไม่ใช่เจอกับแรงเหวี่ยงแรงปะทะนะครับแต่งานที่เป็นเงินนะครับ <laughs> ของคุณเจนนิเฟอร์เนี่ยเข้ามาด้วย นะ นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับให้เห็น ถึงกรณีที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับคุณเจนนิเฟอร์นะครับสำหรับ การออกมา ผมไม่อยากจะใช้คำว่าต่อกรนะครับคือเธอก็ยังชัดและผมชอบในจุดยืนของเธอก็คือว่า สิ่งที่เธอทำนั้นอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเธอเมื่อมีคนบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเธอมาคว่ำโต๊ะในสิ่งที่เธอเคารพในสิ่งที่เธอรักเท่านั้นยังไม่พอ ยังมาถมถุยใส่ตัวเธอในพื้นที่ของเธอเองอีกทำไมเธอถึงจะไม่มีสิทธิ์จะลุกขึ้นมาทำอะไรกับคนเหล่านี้เลยหรือนะครับท่านผู้ชมนี่คือจุดยืนที่ผมคิดว่าก็ใครที่สมาทานเรื่องเสรีภาพเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยจริงๆนี่คือหลักคิดที่ถูกต้องนะครับในพื้นที่ส่วนตัวส่วนตนนั้นต้องให้เกียรติต้องให้การเคารพต่อกันและกันนะครับไม่ว่าคนนั้นเขาจะคิดเขาจะเชื่อเขาจะมีความเห็นที่เหมือนหรือต่างกับเราไปมากน้อยขนาดไหนอย่างไรก็ตาม และนะครับนอกเหนือจากจุดยืนนะครับที่ชัดเจนของคุณเจนนิเฟอร์นะครับ การที่มีดาราอีก หลายคนนะครับออกมา เห็นด้วยกับเธอและออกมา ร่วมสนับสนุนเธอในการที่จะให้ดำเนินการนะครับ ฟ้องร้องหรือว่าเห็นด้วยกับจุดยืนของเธอ ในเรื่อง การออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมครับ คนที่ เคยนะครับ เชียร์สามนิ้ว สามกีบ อาจจะต้องคิดหนักครับเพราะว่าหลังจากนี้นั้นเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นคนส่วนน้อยคุณอาจจะเป็นดาราที่หลงไปเชื่อไปตามกระแสหรือว่ากลัวกับกระแสของการที่ถูกพวก คนกลุ่มหนึ่งสร้างขึ้นมา เพื่อกดดันเพื่อที่จะใช้ ความเป็นอันธพาลของตนเองนั้นเนี่ย ลากพาให้ คุณได้คล้อยตามไปแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งครับพอมีคนกล้าคนจริงคนที่พร้อมจะลุกขึ้นยืนหยัดปกป้องสถาบันปกป้องความคิดที่ถูกต้องของตัวเอง นั่นแหละครับนี่คือ สิ่งที่ถูกต้องในสังคมและนี่แหละครับสุดท้ายแล้วก็วัดกันที่ผมเชื่อว่าความจริงจะชนะ ทุกสิ่ง ในท้ายที่สุดครับขอบคุณครับ
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ